มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 11 ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า พระบิดาของเราทรงรักเราอย่างไร เราก็รักท่านทั้งหลาย อย่างนั้น จงดำรงอยู่ในความรักของเราเถิด ถ้าท่านปฏิบัติตามบทบัญญัติของเรา ท่านจะดำรงอยู่ในความรักของเรา เหมือนกับที่เราปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระบิดาของเรา และดำรงอยู่ในความรักของพระองค์ เราบอกเรื่องเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราอยู่กับท่าน และความยินดีของท่าน จะสมบูรณ์ จงดำรงอยู่ในความรักของเราเถิด ถ้าท่านปฏิบัติตามบทบัญญัติของเรา ท่านก็จะดำรงอยู่ในความรักของเรา เหมือนกับที่เราปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระบิดาของเรา คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารในวันนี้ มีข้อคิดในการดำเนินชีวิตของเราได้เป็นอย่างดี หลายครั้ง ชีวิตของเราดำเนินไปอย่างราบรื่น และ ประสบความสุขความสบายใจ ชีวิตเราดำเนินไปอย่างราบรื่นอย่างนี้เราก็จะมักรู้สึกชื่นชมยินดีเป็นยิ่งนัก แต่เมื่อเราต้องทุกข์ยากต้องลำบาก ต้องพบกับปัญหาและอุปสรรคมากมาย เราก็จมอยู่ในความซึมเศร้า แต่ความรู้สึกชื่นชมยินดีที่แท้จริง ในบทพระวรสารวันนี้ไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลง แต่ความรู้สึกชื่นชมยินดี ในวันนี้ เป็นความรู้สึกชื่นชมยินดีที่แท้จริง เป็นความรู้สึกชื่นชมยินดีที่แท้จริงที่ไม่ขึ้นขึ้นลงลงไปกับสถานการณ์ในชีวิต คุณผู้ฟังครับความชื่นชมยินดีมาจากความสัมพันธ์ที่คงเส้นคงวากับพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตของเราผูกพันกับพระองค์ พระองค์จะช่วยเราให้ผ่านพ้นอุปสรรค โดยไม่ จมอยู่ในความท้อแท้ ไม่จมอยู่ในความซึมเศร้า และจัดการเรื่องความมั่งคั่งของเราโดยไม่หลงระเริงไปกับมัน ความชื่นชมยินดีในการดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันกับพระเยซูคริสต์เจ้า จะทำให้เรามั่นคงสม่ำเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างไรก็ตาม เพราะวันนี้พระองค์ทรงสัญญากับเราแล้วว่า เราบอกเรื่องเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเรา อยู่กับท่าน และความยินดีของท่านจะสมบูรณ์ ขอพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอพระคุณและสวัสดีครับ